เจริญพรค่ะ อ๋อ นั่นพันพรือแล้ว หวัดดียาย ไหว้พระหลวง ไอ้ร้อย มาแต่ไหนอะยาย ตามมา ตามมาเหรอ ให้เจริญนะพ่อหลวงนะ ให้อายุวัณโณไวโรพกแดง รวยเลย แล้วยายไปไหนแต่ตั้ง 2 ปีแล้วอะ ยายเห็นไม่เคยมาวัด อ๋อ พอดีไปอยู่กรุงเทพฯ ไง อยู่หัวยอดแหลงหอยนั่นน่ะอยู่นะ ไปทำไรอยู่กรุงเทพฯ อะยาย ฮะ ว่าไปทำงานไรอยู่กรุงเทพฯ ก็จะบอกว่าไปทำงานมันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าแบบ มันเป็นเพื่อนแล้วอะ แค่นี้ ก็ไปทำงานไรอยู่กรุงเทพฯ เดี๋ยวตาอธิบายอยู่นี่ แบบว่าไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าคือแบบ จะบอกว่าไปอยู่เปล่ามันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่า พันพรือ เดี๋ยวตา คืออธิบายยากอะ แบบฤๅษีเข้าใจปะ อ่ะ คนเหลืองอะนะกูแหละ แปลกๆ ไป คือแบบงานน่ะไม่ได้ทำหรอก แต่ว่าจะบอกว่าไปอยู่เฉยก็ไม่ใช่ ใช่ไหม คือแบบลูกสาวก็ไปอยู่กรุงเทพฯ ไง เอ้า ห่างกันเลย เอ๊ะ หน่อยบ่ ลูกสาวโยมไปอยู่กรุงเทพฯ ค่ะ ก็เลยเราก็ในสัญชาตญาณคนเป็นแม่ใช่ไหม แบบ คืออยู่ไกลๆ อะ เราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ อะไรประมาณนั้นน่ะ อ๋อ พ้นแล้ว อ๋อ ไปอยู่กับลูกสาว จ้า จริงๆ แล้วความคิดของเดียนเนี่ย โห เดียนไหม ต่อไปอันเดียนอยู่สักทีเลยนะ คือเดียนไม่อยากไปอยู่กรุงเทพฯ หรอกใช่ไหม เพราะเราก็คนพื้นเพที่นี่อยู่แล้ว แต่ว่ามันจำเป็น ลูกสาวไปอยู่นานแล้ว อุ๊ย ไปอยู่ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ลูกสาวไปสร้างบ้านที่กรุงเทพฯ เนี่ย หลังใหญ่โตมากเลยอะ อ๋อเหรอ อ้าว เดือดที่กันแน่นเหมือนกันกูแหละ คนอื่นไม่รู้ กูเกลียดเยอะ คนแก่แหลงไงเนี่ย กูไม่ชอบ แต่กูเกลียดจริง อ๋อเหรอ เอาละ ไอ้บาทหลวงนี่กัน กูบอกว่ากูไม่ชอบ เวลามึงไปเกลียดไรก็แล้ว กูไม่ชอบไง อ้าว มันก็ห้อย บ้ากันทั้งวัด ลูกสาวยายตัวไหนอะที่ไปอยู่กรุงเทพฯ ก็ตัวน้องเพื่อนไง ตัวเล็กอะ ตัวน้องเพื่อน ค่ะ อ๋อ ไปทำไรอยู่โน่นอะ ก็ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือ ค่ะ ไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพฯ ลูกสาวนี่เก่งนะ เก่ง ค่ะ ฉันบอกเลยว่าลูกเออ แม่นี่ลำบาก พันพรือก็ตามแต่ลูกเรียนตั้งใจนะลูก อย่ามีรักในวัยเรียน อ๋อ ได้ผัวแล้วใช่ไหม อ๋อ ได้ตอนไหนอะ ตอนพักเที่ยงไง ก็ไม่เกี่ยวกับวัยเรียนนะ คือเขาพักแล้วอะ เออ